สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวเที่ยงเศรษฐกิจนะคะเรื่องของการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานตามแผนยุทธศาสตร์คมนาคมขนส่งของประเทศนั้นนะคะก็นับเป็นหนึ่งในกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจค่ะซึ่งความชัดเจนในเรื่องของกรอบเวลาในการเดินหน้าการก่อสร้างโครงการต่างๆนั้นก็เริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นค่ะไม่ว่าจะเป็นโครงการรถไฟไทยจีนเส้นทางกรุงเทพแก่งคอยมาบตาพุธและแก่งคอยนครราชสีมาหนองคายรวมระยะทาง 873 กิโลเมตรที่สามารถเดินงานได้ตามแผนและคาดว่าจะสรุปวงเงินลงทุนได้ภายในเดือนสิงหาคมนี้ส่วนโครงการรถไฟไทยญี่ปุ่นซึ่งญี่ปุ่นให้ความสนใจลงทุนหลายโครงการค่ะโดยเฉพาะโครงการรถไฟความเร็วสูงหรือว่า High Speed 10 เส้นทางกรุงเทพเชียงใหม่และการพัฒนารถไฟไทยเชื่อมท่าเรือแหลมฉบังและทวายนั้นสัปดาห์หน้าพลอากาศเอกประจินจั่นตองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็จะเสนอให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติกรอบความร่วมมือก่อนที่ผู้แทนกระทรวงคมนาคมจะเดินทางไปญี่ปุ่น เพื่อลงนามกรอบเงื่อนไขความร่วมมือกับกระทรวงคมนาคมญี่ปุ่นต่อไปทั้งนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเชื่อมั่นค่ะว่าครึ่งหลังของปีงบประมาณ 2558 โครงการตามแผนยุทธศาสตร์คมนาคมขนส่งจะเดินหน้าอย่างชัดเจนซึ่งแน่นอนว่าโครงการลงทุนเหล่านี้นะคะก็จะเข้ามาช่วยสร้างงานสร้างรายได้และกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศส่วนจะสามารถเริ่มก่อสร้างได้เมื่อไหร่นั้นนะคะก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ ส่วนเรื่องที่มีมติคณะรัฐมนตรีให้ยกเลิกโครงการสวัสดิการเงินกู้เพื่อที่อยู่อาศัยของข้าราชการและนำเงินที่กรมบัญชีกลางฝากอยู่ที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าธอส.ส่งคลังเป็นรายได้ของแผ่นดินนะคะซึ่งอาจทำให้ข้าราชการวิตกว่าจะไม่มีสวัสดิการที่จะทำให้มีโอกาสมีบ้านเป็นของตัวเองได้นั้นเรื่องนี้นางอังคณาปิลันโอวาทชัยมนัสกรรมการผู้จัดการธอส.ชี้แจงค่ะว่าโครงการที่ยกเลิกนี้เป็นโครงการเก่าที่ได้ยุติการปล่อยสินเชื่อใหม่มาตั้งแต่ปี 2545 และณวันที่ 31 มีนาคม 2558 ยังมีผู้ร่วมโครงการคงเหลือ 2,670 บัญชี วงเงิน 200 ล้านบาท ซึ่งขณะนี้ธนาคารอยู่ระหว่างหารือกับกรมบัญชีกลางเพื่อหาวิธีไม่ให้ลูกค้าที่ยังอยู่ในโครงการได้รับผลกระทบ ขณะเดียวกันนะคะแม้ว่าจะยุติโครงการนี้ไปแล้วแต่ว่ารัฐบาลก็ได้มีนโยบายให้ธอส.จัดทำโครงการสินเชื่อเพื่อรองรับข้าราชการและบุคลากรภาครัฐให้สามารถมีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองมาอย่างต่อเนื่องค่ะอาทิโครงการบ้านธอส.กบข.
โครงการสินเชื่อสำหรับบุคลากรภาครัฐ โดยยอดสินเชื่อล่าสุดมีจำนวนกว่า 250,000 บัญชี คิดเป็นวงเงินกู้รวมกว่า 180,000 ล้านบาท และขณะนี้กำลังเตรียมเปิดตัวโครงการใหม่ บ้านธอส.กบข.ครั้งที่ 11 ส่วนเรื่องที่ธอส.ต้องนำเงินส่งคืนเป็นรายได้แผ่นดิน ซึ่งมียอดเงินรวม 7,600 ล้านบาท กรรมการผู้จัดการธอส.ยืนยันค่ะว่า ไม่กระทบกับสภาพคล่องหรือความแข็งแกร่งของธนาคาร ส่วนการเจรจาขายสินค้าเกษตรให้กับจีนนะคะ ก็มีแนวโน้มที่ดีค่ะ หลังจากที่ได้บรรลุข้อตกลงขายข้าวและยางพาราไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ล่าสุดจีนจะซื้อข้าวจากไทยอีก 1 ล้านตัน แล้วก็จะมีการเจรจาซื้อขายสินค้าเกษตรอื่นๆเพิ่มเติมในต้นเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะพลเอกฉัตรชัย สาริกัญญะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยค่ะว่า จากการประชุมคณะกรรมการบริหารร่วมว่าด้วยความร่วมมือด้านการค้าสินค้าเกษตร ระหว่างไทยจีนครั้งที่ 2 ซึ่งมีการประชุมที่นครคุนหมิงเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคมที่ผ่านมา ทางการจีนรับหลักการที่จะทำสัญญาซื้อข้าว 1 ล้านตันแรกที่เป็นข้าวฤดูกาลใหม่ก่อน ซึ่งไทยรับปากจะคัดสรรข้าวที่มีคุณภาพดีที่สุดจำหน่ายให้กับจีนส่วนยางพาราจีนจะเดินทางมาเจรจาซื้อขายกับองค์การสวนยางในช่วงกลางเดือนมิถุนายนนี้ คาดว่าจะสามารถบรรลุข้อตกลงได้ในการประชุมครั้งต่อไปในวันที่ 2-3 กรกฎาคมนี้ค่ะ ที่จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งจะมีการหารือกันในประเด็นขยายปริมาณการค้าสินค้าเกษตรอื่นๆระหว่างกันเพิ่มเติม นอกเหนือจากข้าวและยางพาราด้วย ส่วนการลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะคะ วันนี้ดัชนีปรับตัวลดลงหลุด 1,500 จุดแล้วค่ะ ที่ทางเดียวกับตลาดหุ้นในภูมิภาคนะคะ ที่มีความกังวลเกี่ยวกับความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลกขณะที่ตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ ปิดตลาดเมื่อคืนที่ผ่านมาปรับตัวลดลงจากความกังวลเกี่ยวกับปัญหาหนี้ของกรีซค่ะ โดยดัชนีดาวโจนส์ปรับตัวลดลงไป 85.94 จุดโดยยังสามารถยืนเหนือระดับ 18,000 จุดได้นะคะ ส่วน NASDAQ ปิดต่ำกว่า 5,000 จุด หลังดัชนีปรับลดลงไป 9.98 จุด ขณะที่ S&P 500 ลดลง 10.77 จุด ฝั่งตลาดหุ้นเอเชียวันนี้ไม่ค่อยสดใสค่ะ โดยดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวร่วงลงไป 121.73 จุด ปิดตลาดที่ระดับ 19,499.18 จุด ฮั่งเซ็งตลาดหุ้นฮ่องกงขยับลงมา 87.38 จุด ขณะที่เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตของจีนบวกสวนทางขึ้นมาได้นะคะ 28.79 จุด ส่วนตลาดหุ้นไทยวันนี้ปรับตัวลดลงต่อเนื่องอีก 8.28 จุดค่ะ ดัชนีแตะที่ 1,493.02 จุด ด้วยมูลค่าการซื้อขาย 15,621 ล้านบาท ด้านราคาน้ำมันดิบที่ตลาดไนเม็กซ์ของสหรัฐลดลงไป 14 เซนต์ค่ะทำให้ราคาลดลงมาอยู่ที่ 59 เหรียญ 25 เซนต์ต่อบาร์เรล ขณะที่น้ำมันดิบเบรนท์ที่ตลาดลอนดอนลดลงไป 48 เซนต์ปิดตลาดที่ระดับ 64 เหรียญ 91 เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนราคาทองคำในประเทศวันนี้ขยับขึ้นมา 50 บาทต่อบาททองคำนะคะส่วนทางตลาดโลกหลังเงินบาทอ่อนค่า โดยทองคำแท่งรับซื้อคืนอยู่ที่บาทละ 18,850 บาท ขายออก 18,950 บาท ส่วนทองรูปพรรณขายออกอยู่ที่ 19,350 บาทค่ะ